สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีแรงงานไทยเสียชีวิต จากอุบัติเหตุถูกรถสามคันชน ขณะปั่นจักรยานที่ตำบลจูหนันเมืองเหมียวลี่ เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะ โดยผู้ขับขี่ทั้งสามคนถูกศาลสั่งยกฟ้อง สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปไม่ได้รับแจ้งเรื่องระหว่างดำเนินคดีทำให้ครอบครัวของเหยื่อไม่มีหนทางขอความช่วยเหลือ มีสสไต้หวันวิจารณ์ว่านี่เป็นการปกปิดคดีด้วยสาเหตุนี้ค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดจึงได้ขอให้อัยการเมืองเหมียวลี่สอบสวนคดีนี้ใหม่
记者会，我看到我们检察体系的乱象，对于移工的人权、生命不重视。
ลินกัวเฉิง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรคประชาชนไต้หวัน รับเรื่องร้องเรียนกรณีแรงงานไทย ถูกรถสามคันชนเสียชีวิต ขณะขี่จักรยานในตำบลจูหนานเมืองเหมียวลี่ เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว โดยคันแรกเมาแล้วขับ คันที่สามไม่มีใบขับขี่ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน อัยการตัดสินไม่ฟ้องทั้งสามคัน และระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นอุบัติเหตุจากการเมาสุรา ครอบครัวผู้เสียชีวิตรับไม่ได้
为什么在这个情况之下涉及了过失致死、酒驾、肇逃，但是没有一个人需要受到一个刑事的一个追诉？对于整个外国移工、外国人来这边工作的一个保障，显然是非常的不足。
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วิจารณ์ขั้นตอนบกพร่อง ไม่ได้แจ้งให้สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยประจำไทเปทราบเรื่อง ทำให้ครอบครัวผู้เสียหายในไทยไร้ที่พึ่ง เสมือนปกปิดคดี
ขอให้หน่วยงานภาครัฐของไต้หวันแจ้งสถานกงสุลไทยนะคะหรือกระทรวงแรงงานของไทยสำนักงานแรงแรงงานนะคะเมื่อเกิดเหตุร้ายแรงกับแรงงานไทยเช่นการได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเพื่อให้สถานกงสุลหรือกระทรวงแรงงานไทยเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือด้านกฎหมายให้แก่ผู้เสียหาย
สำนักงานอัยการเมืองเหมียวลี่เผย ตรวจพบแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้เสียชีวิต จึงสรุปว่าเป็นคดีเมาแล้วขับ สำหรับข้อสงสัยในกระบวนการสืบสวน อัยการสูงสุดได้สั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมแล้ว ด้านครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ได้ยื่นฟ้องเพื่อหาข้อเท็จจริง
คุณผู้ชมคะมวลอากาศเย็นจากจีนที่เคลื่อนตัวลงมาทางใต้ทำให้ทุกพื้นที่ทั่วไต้หวันมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้บนยอดเขาอี้ซันซึ่งสูงที่สุดในไต้หวันมีหิมะแรกตกลงมาประมาณหนึ่งนาทีส่วนที่บึงเจียหมิงหูก็มีหิมะแรกตกลงมาเช่นกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการที่พักบนภูเขาของบึงเจียหมิงหูรายงานว่ามีหิมะตกแล้วสภาพภูมิอากาศต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาและมีแนวโน้มว่าจะตกมากขึ้นเรื่อยๆประชาชนที่ขึ้นไปชมหิมะบนภูเขาเมื่อเห็นหิมะต่างก็ดีใจและตื่นเต้นกันมากรายงานข่าวระบุว่าจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ยังคงมีหิมะตกทำให้บึงเจียหมิงหูเหมือนถูกปกคลุมด้วยผ้าม่านสีขาวนอกจากนี้ที่สถานีพยากรณ์อากาศวีซานก็มีหิมะแรกตกเมื่อวานนี้ยอดเขาเขียวขจีที่มีหิมะปกคลุมเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมาก ผลจากการปรับขึ้นค่าไฟก่อนการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้รถไฟฟ้านครเทาหยวนขาดทุนกว่า สามพันสองร้อย ล้านเหรียญไต้หวันนะคะ จึงคาดว่าตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะยกเลิกมาตรการส่วนลด สิบ เหรียญไต้หวันทั้งหมด แต่จะผลักดันส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตั๋วโดยสารแบบกำหนดเวลาและบัตรพลเมือง
รถไฟฟ้าเถาหยวนประกาศยกเลิกส่วนลด สิบ เหรียญไต้หวัน ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมปีหน้า แต่ผู้โดยสารที่ไม่ได้ใช้สถานีอาคารผู้โดยสาร หนึ่ง สถานีอาคารผู้โดยสาร สอง และสถานีโรงแรมสนามบิน ยังคงได้รับส่วนลด ห้า เหรียญไต้หวัน บางคนเห็นด้วย บางคนมองว่าเป็นการปรับขึ้นราคาทางอ้อม
其实也是觉得有点无奈，但是希望政府可以有好一点的配套。
เนื่องจากค่าไฟที่ปรับขึ้นและผลกระทบจากโควิด บริษัทรถไฟฟ้าเถาหยวนขาดทุนกว่า สามพันสองร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน จนถึงเดือนกันยายนปีนี้ ยังคงมีหนี้สิน สี่ร้อยหกสิบ ล้านเหรียญไต้หวัน การปรับมาตรการส่วนลดครั้งนี้จะกระทบผู้โดยสารสนามบินเท่านั้น แต่ไม่กระทบคนทำงานและนักศึกษา
桃园的市民卡也会从原来的八折再降到七折。
ขณะเดียวกันกรุงไทเป นิวไทเป และจีหลง ประกาศว่าช่วงตรุษจีน สิบสอง วัน ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ ค่าแท็กซี่จะเก็บเพิ่ม สามสิบ เหรียญไต้หวันต่อเที่ยว และเพิ่มอีก ยี่สิบ เหรียญไต้หวันในช่วงดึก
คุณผู้ชมคะ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไต้หวันต้องเผชิญกับการระบาดของยาเสพติดให้โทษ ซึ่งการใช้สารเสพติดระยะยาวส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะ สถาบันสุขภาพแห่งชาติเปิดเผยว่ายาเสพติดอย่างเคตามีน ส่งผลให้เกิดอาการทางจิตและโรคจิตเภท เพราะมีลักษณะอาการและการรับรู้ที่คล้ายคลึงกัน แต่เคตามีนส่งผลให้สมองได้รับความเสียหายรุนแรงมากกว่า
สถาบันสุขภาพแห่งชาติและแพทย์จิตเวชในไต้หวัน ร่วมกับทีมแพทย์จากมหาวิทยาลัยซูริก สวิตเซอร์แลนด์ ศึกษาผู้ป่วยที่เสพยาเคตามีนในปริมาณมากเป็นเวลานาน พบว่าผู้ป่วยเหล่านี้มีอาการสมองบาดเจ็บรุนแรงที่สุด
凯他命成瘾者在血中的神经损伤，吼，比一般人还要来得高，吼，比来得严重。药物精神病所带来的这个神经丝轻链，也就是脑部损伤的程度，比原发性精神病还高，吼。
ทีมวิจัยระบุว่าการใช้ยาเคตามีนในปริมาณมากระยะยาว ไม่เพียงส่งผลเสียต่อหัวใจ ทางเดินปัสสาวะ ระบบทางเดินอาหาร แต่ยังก่อให้เกิดโรคทางจิตและภาวะซึมเศร้า แม้โรคทางจิตจากการใช้ยากับโรคทางจิตที่เกิดจากความคิดและการรับรู้จะมีอาการคล้ายกัน แต่อาการสมองบาดเจ็บในผู้ป่วยจากการติดยานั้นมีความรุนแรงมากกว่า
凯他命其实会造成体内比较严重的一个氧化压力跟细胞膜本神经细胞膜本身的伤害更高。
ผลการวิจัยถูกตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติในปีนี้ หวังช่วยพัฒนาวิธีการรักษาผู้ติดยา
เกิดเหตุกราดยิงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกานะคะ มีผู้เสียชีวิต สาม ราย บาดเจ็บ หก ราย ผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนหญิงในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย ตำรวจได้ติดต่อครอบครัวของผู้ก่อเหตุเพื่อสอบสวนหาแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรม รถพยาบาลขับเข้าไปในที่เกิดเหตุต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมตามเวลาในท้องถิ่น เกิดเหตุกราดยิงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา ผู้ต้องหาน่าจะเป็นเด็กนักเรียนหญิงวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งหลังก่อเหตุก็ได้ฆ่าตัวตายตาม เหตุการณ์นี้รวมผู้ต้องหาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย บาดเจ็บ หก ราย ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บอาการสาหัส สอง ราย ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อย่างไรก็ตามเนื่องจากอีก สอง สัปดาห์ก็จะถึงวันหยุดคริสต์มาสดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้ขึ้น ผู้ปกครองจึงวิตกกังวลมาก จากข้อมูลปีนี้ในสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุกราดยิงในโรงเรียนแล้ว สามสิบแปด ครั้ง ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต สิบหก ราย อย่างไรก็ตามนี่เป็นจำนวนผู้เสียชีวิตเพียงเล็กน้อย จากการใช้ความรุนแรงโดยอาวุธปืนที่สหรัฐในปีนี้ โดยเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม สหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากการใช้ความรุนแรงโดยอาวุธปืนถึง สี่หมื่นหกพัน ราย ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการแข่งขันสร้างบ้านจากขนมปังขิงที่สวีเดน และอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ